ใช้เวลากี่เดือนคะในการซ้อมคอนเสิร์ตครั้งนี้
โอ้โหเป็นปี
ก่อนที่เขาจะว่าจ้างเรามาเล่นอีกนะ
นี่ก็เกินไปนี่ก็เกินไป คือจริงๆ เราก็ให้ความสำคัญกับทั้งดนตรีแล้วก็สเต็ปบนเวที จริงๆ Jetset'er ไม่ได้เป็นวงแบบที่เต้นเป็นบอยแบนด์ขนาดนั้น เราเป็นเทคนิคการ blocking แบบเล็กๆ น้อยๆ เก๋ๆ อะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนที่มาชมคอนเสิร์ตวันนี้ได้สนุกสนานเพลิดเพลิน ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนได้ขยับเขยื้อนการออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายกันสนุกสนาน มันแน่นอนวันนี้
โอเคขอให้โชคดีนะคะสนุกสนานขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ จะได้พบกับ Roxy June เขาไปมันกันเลยดีกว่า
Crack, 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 crack. Woo!
But you're a boy, make a big noise playing in the street.
Hey,
Gonna be a big man someday.
we gotta dance someday.
You got mud on your face, a big disgrace.
Everybody say, hey,
Kicking your can all over the place, singing we will,
woo! Come on! We
we will.
will! Everybody say, stand up, boy. Woo! I get up the Roxy June. Come on! All right, the sexy lady, put your hands up and let's get down tonight. DJ Roxy June and MC Pastor Mai, everybody say. Come on, and turn up the night right here, right now. Woo! Everybody, turn down for what? Hi, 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 turn down for what? Get back up. DJ! And this is how we do, hey! Right! You want it, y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 ou want it. Are you ready, party people? Put your hands in the air. Fucking song!
สวัสดีทุกคนด้วยด้วย dancing Like the legend of the phoenix ends with beginning. What keep the planet spinning? The frost from the beginning. Oh, we come too far to give up who we are. So let's Raise the bar and I'll come to the sun. Come on. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. I'm up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 Present have no level. ขอเสียงเท่านี้หน่อย Keeps on giving. Hey. What is if I'm feeling? Come on. If I'm river ready. Oh, we come too far to give up who we are. So let's raise the bar and I'll come to the sun. Everybody. ชนะ
โอ้ตอนนี้นะคะ Tattoo Colour ก็เล่นไปแล้ว แล้วก็ตามด้วยเจมนทนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะอีกหนึ่งวงที่หลาย ๆ คนเนี่ยรอคอยที่จะ dance กับพวกเขาก็คือ Jetset'er นั่นเองนะคะ นอกจากจะร้องเพลงของตัวเองแล้วก็ร้องเพลงของศิลปินต่างประเทศด้วยนะคะ นี่ร้องเพลงของ Bruno Mars อยู่
รักนะที่เราดีใจเวลาเรามาเจอกัน คิดถึงกันในเวลาไม่เจอกันเลย Oh want to see you Oh missing you ทุกทุกคน Oh baby มองสิ่งโน้นไม่มี มองสิ่งนี้ไม่เจอ มองสิ่งไหนที่เจอ ในการที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเธอจริงๆเอาพวกเธอทุกคนช่วยกันหน่อยแล้วเธอช่วยหน่อย Yeah, in love ไม่ไร เป็นเพลงสุดยอดส่งเสียงสาวหนุ่มฮอลเซสชั่นของเรา
ขอใช้คำว่าดงนี้ดีกว่าไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยจะมีเหล่าดีเจนะคะกำลังเต้นอย่างสนุกสนานเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณจิ๊บคุณซานีน้องอูน้องท็อปนะคะ แล้วก็ดีเจก้าดีเจโอ้ยเยอะไปหมดเลยนะคะ ก็ดูแล้วกันว่ามันมันขนาดนี้จะให้หยุดเต้นได้ยังไงเนาะ
เสียงมาหน่อย โอเค ถ้าอย่างนั้นต้องร้องเพลงนี้ได้แน่นอน พร้อมไหม พร้อมนะทุกคน เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงชายบอกว่ายังไงพร้อมกัน เฮ้ยเฮ้ยฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักเธอ ยอ จำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้เอาไปทางนี้หน่อย ก็เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย เอาแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่ายังไง เฮ้เฮ้ ท่านกำลัง เฮ้เฮ้หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ สุดยอด ทางนี้ยังไหวอยู่ไหม ทุกฝั่งส่งเสียงให้ตัวเองดังๆเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่ปาร์ตี้คอนเสิร์ต Dirty Dancing นะคะต้องบอกว่าสนุกสนานมาก ๆ เลย แล้วก็ข้างหลังเวทีนะคะ ก็จะเป็นที่ที่มีเหล่าศิลปินนะคะ แล้วก็คนที่มาดูแลศิลปินเนี่ยก็จะมานั่งกันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะข้างหลังของเกดนะคะเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่เป็นดีเจที่ Get 102.5 ด้วย จัดรายการเดียวกันกับเกดเลยนะคะ กับช่วงตอนเช้าๆนะคะ Get for Society คุณซานิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการคุณต้องสุภาพไหมคะ
ไม่ต้อง
สบายมากเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับปาร์ตี้คอนเสิร์ตในวันนี้ตื่นเต้นสนุกสนาน
ดี หุยสนุกมากสนุกมากแล้วก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ค่ะ คือ happy เพราะว่าศิลปินทุกคนเนี่ยเขาเตรียมตัวมาอย่างดีมาก คือปกติแล้วเราจะเห็น Tattoo Color เล่นแบบเพลงปกติของเขาใช่ไหมเวลาไปดูคอนเสิร์ต แต่ว่าครั้งนี้คือเขาจัดเต็ม คือมีแบบพวกเพลงแบบเต้นรำเพลงแบบ dance จริงๆ
พี่เจเป็นไงคะถึงกับเขาต้องเข้ามานั่งพัก
มนทนมนทนคือได้ มนทนคือดีอย่างเงี้ย
จากโมทอนแล้วจะมาเชียร์แบบใครอีกไหมคะ
มีการคอขับค่ะเจ๋งๆเลย มีเดี๋ยวรอทาทายังตัวแม่
พูดถึงคำว่า Dirty นิดหนึ่ง Dirty Dancing วันนี้อะไรของเราที่ Dirty ที่สุด
เป็น everything จริงกางเกงดีกว่ากางเกงดีกว่า dirty มาก คือดูขาดหลุดลุ่ยดูเหมือนแบบ
ขาวอ่ะ
ใช่เหมือนรถมอเตอร์ไซค์ล้มมา แต่ก็แบบโอเคมาก เพราะว่าทุกคนก็มองกางเกงอะไรอย่างเงี้ยเด่น
เดี๋ยวให้ฝากอะไรนิดนึงให้ติดตามผลงานแล้วก็ฝากถึงแฟนๆของซานีที่ดูอยู่ด้วย
ค่ะก็ฝากนะคะ เดี๋ยวซันนี่จะมีโปรเจกต์ใหม่นะคะ Hello Project Stranger นะคะ เป็นโปรเจกต์ที่ร้องคู่กับพี่อุหฤทัยนะคะเร็วๆนี้ก็จะได้ยินกันนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะฝากคลื่นนะคะ Get 102.5 นะคะทำกับพี่เกดด้วย แล้วก็มีจิ๊บด้วยมีไอด้าด้วยนะคะ ทุกเช้าค่ะ8โมงถึง10โมงจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ก็เธอเป็นอะไรเอาแต่งงเอาแต่งงไม่ยอม เฮ้ ก็เธอทำอะไรทำอะไรนะทำอะไรไม่ยอม ไม่เดินผ่านมาสบตาบ้างเลยไม่ยอมเปิดใจบ้างเลย ไม่เคยเอะใจเอะใจบ้างเลยว่ามีใครคอยแต่เธอตรงนี้ บอกว่าฉัน น่ะโบดเบหรือเปล่า บอกว่าฉันน่ะโบดเบฉันน่ะโบดเบฉันน่ะโบดเบแต่เธอ มันแลก ดูไปก็รักรักมันทุกตัว มันแลกไม่เหมือน มันแลกตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายดูไปก็รักรักมันทุกตัว มันแลกไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์หลายใจพอลองไปรักแล้วเราเวียนหัว Come on you people hey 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 hey.
ตอนนี้นะคะมาอยู่กับอีกหนึ่งแรปเปอร์สุดยอดของเมืองไทย สวัสดีค่ะ พี่โจอีบอยวันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรมาฝากแฟนๆบ้างคะ
เซอร์ไพรส์นี่ก็คงจะเป็นเพลงใหม่เพลงอะไรอย่างเงี้ยกันนะครับผม
ให้ฝากอะไรถึงแฟนๆก้านคอขับด้วยดีกว่าในวันนี้
ครับผมก็ติดตามกันต่อไปนะครับ เร็วๆนี้คงมีอะไรเด็ดๆมาให้ฝากกัน ติดตามกัน
ขอบคุณมากค่ะ
วัยรุ่นขอเสียงแล้ว ขอดูมือหน่อยขอดูมือหน่อยขอดูมือ ขอดูมือ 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 ขอดูมือหน่อย เฮ้ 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 เอาหรือยังอะเอาหรือยังอะเอาหรือยังอะ เอาหรือยังอะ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 เอาหรือยังครับ ยกการของเธอ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
กลับมาแล้วครับน้องพี่อยากจะมาเชิญทางนี้ไปด้วยกันเลยป้า
เปิดเพลงดังๆให้เบสบังบูมบูมมันทนไม่ได้จะขาดใจตายจะอยู่ยังไงทำไมมีเสียงดนตรีกำแพงแทบพังลำโพงดังตูมตูมกุดจิกกุดงานหัวสมองฟุ้งซ่านมาฟังเพลงกันมันก็หายทันที
รู้สึกแปลกไปยังไงก็ไม่รู้จะขาดใจตายทำไมมีเพลงเขา อยากให้เธอ มาลองดูเปิดเพลงดังๆให้เบสบัมบูมบูม
เป็นเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นใครไฮโซขี้เก่งหัวสิ่งมอเตอร์ไซค์จนมาจากไหนและก็ไม่สำคัญปล่อยเพลงออกมาก็ดีกันอกหักรักคุณหรือโดนทุนหลอกฟันใจหวยใจหุ่นชุนละมุนพอกันปวดหัวช่างมันไม่ต้องกินยามาฟังเพลงกันดีกว่า
อยากเปิดเพลงดังให้หลังคาเสือ
ชาวบ้านก็มาด่าข้างบ้านก็ว่าคุยได้ยินมาลงกันแทบไม่ทัน
เลยต้องออกเลิกแล้วมาประจำกันใต้แสงเดือน
เราไม่ได้ติดเหล้าเราไม่ได้ติดยาแค่อยากจะบอกว่าเราชอบความมัน
เปิดเพลงดังๆให้เบสบังบูมบูม
มันทนไม่ได้ที่ขาดใจตายอยู่ยังไงทำไมมีเสียงดนตรี
กำแพงแทบพังลำโพงดังตูมตูม
คุณจิตคุณงานหัวสมองฟุ้งซ่านเราฟังในการมันก็หายทันที
รู้สึกแปลกไปยังไงก็ไม่รู้จะขาดใจตายจะไม่มีเพลงเขา อยากให้เธอ มาลอง
โอ้โหสนุกสนานมาก ๆ เลยนะคะสำหรับงานนี้นะคะ Dirty Dancing นะคะเป็นปาร์ตี้คอนเสิร์ตที่ไม่ปล่อยให้คุณได้หยุดพักเต้นกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ 102.5 นะคะ รวมถึง 98.5 ด้วยนะคะ ที่จัดงานดี ๆ แบบนี้ให้เรามาสนุกสนานแล้วก็มา dance ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเกิดว่าเขามีกิจกรรมดี ๆ อะไรอีกนะคะ รับรองว่าตะลุยแล้วก็ลูกเกดไม่พลาดที่จะพาทุกคนมาพบกับบรรยากาศมันๆแบบนี้แน่นอนค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้ากับลูกเกดแล้วก็รายการตะลุยปาร์ตี้นี่ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เดินเข้ามา รีบๆเร็วๆก็เดินเข้ามา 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 รีบๆเร็วๆจะพอที่ให้ดีจนกระจักไหล ดูที่ถ้าไม่ดีก็ให้เริ่มใหม่ จะพอที่ถ้าไม่ดีจะเสียใจ ลองดูอีกทีถ้าไม่ดีพี่จะสอนให้ เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลง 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 ใส่เอวใส่เอวใส่เอว
ใส่เอวสลวยใส่เอว
ใส่เอวใส่เอวใส่เอว
ใส่เอวสลวยใส่เอว
ใส่เอวใส่เอวใส่เอว
ใส่เอวสลวยใส่เอว
ใส่เอวใส่เอวใส่เอวเว้ย
ใส่เอวสลวยใส่เอว
ท่าสุดท้ายที่จะขอวันนี้ขอดูมือซ้ายหน่อยครับ ขอดูมือซ้าย มือขวาเท้าเอวไว้นะครับ มือขวาเท้าเอวไว้
เตรียมตัว ระบำชาวเกาะเอ๊ะ กระทบหาดซ้าย เตี่ยลงเตี่ยลงเตี่ยลง
เตี่ยลงสลวนเตี่ยลง
สายเอวสายเอวสายเอว
สายเอวสลวนสายเอวปรบมือปรบมือ มือสลวนปรบมือ
เตี่ยลงปรบมือสายเอวสายเอวแล้วคอยเตี่ยลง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 สลวนเตี่ยลงสายเอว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 สลวนสายเอว
ปรบมือปรบมือ
มือสลวนปรบมือเตี่ยลงปรบมือสายเอวสายเอวแล้วคอยเตี่ยลง กระดุกกระดุกกระดิกกระตำน้ำพริกอร่อยดี